คลิปนี้มี spoil จาก Wicked For Good นะคะ ในตอนจบเนี่ย เอลฟาบาหรือแม่มดชั่วร้ายแห่งทิศตะวันตก จริง ๆ แล้วเธอก็ไม่ตุยเย่นะ แล้วทำไมเธอถึงไม่บอกเพื่อนรักเธอล่ะ ว่าเธอเนี่ยยังไม่ตุย ในภาพยนตร์นะคะ ช่วงตอนจบเนี่ยเราก็จะเห็นเนาะว่าฟิเยโรเนี่ยเข้ามาตามเอลฟาบ้านะคะ ก่อนจะพากันออกจากออสไปเนาะและเอลฟาบ้าเนี่ยก็ได้พูดขึ้นว่าให้ใครรู้ไม่ได้เลยว่าเธอเนี่ยยังไม่ตุยแม้กระทั่งกลินดาเองนะคะ แล้วทำไมล่ะเอลฟาบ้าถึงเลือกตัดสินใจที่จะไม่บอกกลินดา ทั้งนั้นที่เธอเนี่ยควรจะบอกเพื่อนรักของเธอด้วยซ้ำว่าเธอยังมีชีวิตอยู่นะคะ อันนี้เนี่ยส่วนตัวจากการวิเคราะห์ของปิโป้นะปิโป้รู้สึกว่าการไม่บอกว่าเธอยังมีชีวิตอยู่เนี่ยมันจะเป็นผลดีต่อตัวกลินดามาก มันเหมือนจะเป็นอ่าบทเรียนแล้วก็แรงผลักดันแรงกระเพื่อมอะไรต่างๆนะคะ เพื่อทำให้เธอเนี่ยโตขึ้นอีกขั้นอ่าทุกๆคนเห็นไหมว่าหลังจากจบตอนที่โดโรธีเนี่ยต่อสู้กับเอลฟาบ้าเนาะแล้วก็จัดฉากเหมือนว่าเธอเนี่ยตุยไปแล้ว หลังจากนั้นเนี่ยเธอก็ออกมากอดหมวกของเอลฟาบ้านะคะแล้วก็ร้องไห้ หลังจากนั้นนะคะกลินดาเนี่ยก็ได้กลับไปที่อ่าปราสาทออสเนาะด้วยความมุ่งมั่นแล้วก็แน่วแน่นะคะ และเธอก็แสดงความเป็นผู้นำออกมาในแบบที่เรารู้สึกว่าเธอโตขึ้นมากแล้วอ่ะเออมีความกล้าหาญชาญฉลาด จัดสรรปันส่วนทุกอย่างเสร็จสรรพจัดการมาดามบริเบิลจัดการไล่พ่อมดแห่งออสออกไป แล้วก็ปลุกขวัญกำลังใจประชาชนขึ้นมานะคะ เหมือนเป็นขวัญกำลังใจปลุกระดมพลชาวบ้านนะคะ เออ คือไม่ว่าจะเป็นเมืองแห่งออส หรือว่าโลกจริงของเราเนี่ย ก็จะต้องมีเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจกันทั้งนั้นใช่ไหมคะ อ่า อย่างกลินดาเนี่ยก็เป็น feel แบบศาสดา เป็นพระแม่ของชาวออสเลยนะตอนนี้นะคะ ก็เลยรู้สึกว่าเออ นี่แหละน่าจะเป็นสาเหตุจริงๆนะคะที่เอลฟาบ้าเนี่ยตัดสินใจที่จะไม่บอกกลินดา เพราะว่าการจากไปของเธอเนี่ยมันจะเป็นการทำให้เพื่อนของเธอเติบโตนะคะ ประมาณนั้น ทุกๆคนคิดเหมือนกันปะ นี่รู้สึกว่ากลินดาโตขึ้นมากหลังจากเสียเพื่อนรักไปจริงๆอะแอบอยากเห็นกลินดาในบทบาทผู้นำแห่งออสมากกว่านี้อีกเนาะ แต่ก็ชัดเจนแล้วนะคะว่า Wicked เนี่ยจะไม่มีภาคต่ออะไรใดๆแล้ว จบสมบูรณ์แล้วนะคะ Wicked for Good ฉายแล้ววันนี้ในโรงภาพยนตร์ ใครดูแล้วไปดูซ้ำได้นะคะ ดูซับไทยมาก็ไปดูภาคไทยด้วยนะ หรือดูภาคไทยก็ไปดูซับไทยซ้ำอีกรอบนะคะ ดีทั้งคู่เลยล่ะ ดีแค่ไหนได้แค่ปวดร้าว